Kitty the Killer นะครับ เป็นผลงานการกำกับของลีทองคำนะฮะ ซึ่งเป็นผู้กำกับไทยรุ่นใหม่ ที่ช่วงนี้ทำหนังที่พี่คิดว่าเขาน่าจะเป็นส่วนตัวคือพี่มองเป็นหนังบีน้องแกพยายามจะทำหนังขายแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละเรื่องได้กำไรได้รายได้ไปเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้แกทำเรื่องบึงกาฬมา พี่ก็รีวิวไปแล้วก็ไปดูได้นะครับที่พี่รีวิวไปนะฮะ แล้วก็มีเรื่องที่แกไม่ได้ทำแต่ว่าแกเขียนด้วยก็คือเรื่องคืนหมีฆ่า มาเรื่องล่าสุดนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Kitty the Killer นะครับ เป็นหนังแอคชั่น อ่า แอคชั่นที่อะไร เป็นเป็นหนังแอคชั่นสไตล์แบบ Kick Ass John Wick อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่พี่รู้สึกว่า feel หนังจะคล้ายๆ พวกละครช่องเจ็ดหลังข่าวอะไรแบบนั้นนะ นึกสภาพว่าถ้าเกิดมีคนทำ John Wick หรือว่า Kick Ass หรือว่า Kill Bill เป็นละครช่องเจ็ดหลังข่าว มันจะประมาณนี้นะครับพี่ว่า feel feel มันจะประมาณเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอชื่นชมก่อนนะครับว่าเออ การทำหนังที่ที่ที่มันสดใหม่นะ การทำหนังไทยที่มันสดใหม่ในในยุคสมัยที่หนังไทยของเราแม่งเหลือแค่ไม่กี่แนวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นยังคงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเหมือนเดิมนะครับ การที่เราจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา หรือว่าสร้างความแปลกใหม่ขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกก่อนเลยเราต้องกล้านะ ต้องกล้าเล่านะครับ แล้ว Kitty the Killer เนี่ยพี่ก็มองว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เขากล้าเล่ากล้าทำกล้าอะไรอย่างนี้นะครับ น้องก็จะเห็นอยู่ว่ามีหนังทั้งประเทศแม่ง เรื่องแบบเนี้ยมีอยู่เรื่องเดียวเลยปีนี้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีไม่กี่เรื่องฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกก่อนเลยมันต้องเริ่มกล้ามาก่อนนะครับ และไอ้ความกล้าเนี่ยบางทีมันอาจจะถูก ด่าถูกว่า เยอะสักนิดหนึ่งด้วยความที่มันแปลกแยกน้อง ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งค่ายหนังของไทยเรามันจะมีแบบค่ายที่ประสบความสำเร็จมาก แบบ จี ดี เอช ทำหนังแบบ rom-com ทำหนัง play safe อะน้องทำหนังเหี้ยอะไร play safe แล้วใครจะไปด่าถูกป่ะไอ้เหี้ยเพราะเขาเขาเขา play safe อ่ะเขาก็จะทำอะไรเดิมๆกันมันก็ไม่ค่อยมีใครด่าอยู่แล้วมันก็ play safe แต่ส่วนตัวพี่จะรู้สึกพี่จะเบื่อหนังแบบนั้น อย่างน้อยนะครับ Kitty the Killer ก็คือเขาก็ไม่ play safe อ่ะพอมาพูดถึงตัวเรื่องของ Kitty the Killer เนี่ย work ไหมคือเข้าใจนะว่าเขาจะไป way ที่แบบเขาจะพยายามสร้างจักรวาลสร้างโลกของเขาว่ามันจะมี The Agency จะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น The Guardian และ The Guardian จะต้องดูแลพวกเราเด็กหญิงพวกนี้ที่ถูกฝึกขึ้นมาเพื่อมาเป็น นักฆ่าแล้วก็นักฆ่าเหล่านี้จะเป็น นักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลก แล้วก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นเอเจนซี่เหมือนกันอะไรเงี้ยน้องนึก get ไหมมันจะเป็นการเหมือนสร้างโลกคล้ายๆพวกจอห์นวิกอะไรที่มันมี Continental มีสภาสูงมีอะไรพวกนั้นนะน้องเนื้อว่ามันจะเป็น feel แบบเดียวกันนะครับ ปัญหามันก็คือเอาอย่างแรกก่อนเลย พี่ว่าการแสดงนะครับ การแสดงคือตายเกือบทุกคนเนาะคือการแสดงโหเหี้ยมันเป็นภาษาเขียนน่ะเอางี้ละกันสิ่งที่เขาพูดกันน่ะมันเป็นภาษาเขียนแล้วตัวละครพูดสักแข็งมากไอ้เหี้ย โคตรแข็งพี่เต๋าก็ไม่รอดอ่ะนึกออกป่ะพี่เต๋าก็ไม่รอดพี่ปูก็ไม่รอดอ่ะด้วยความที่บทพูดมันทื่อมากๆอ่ะนะฮะมันจะมีบทพูดอันนึงที่พี่โอ้โหปวดหัวเลยเรียกว่ามันเป็น monologue แล้วกันนะฮะคือเป็นบทพูดน้องนึกสภาพว่าคำพูดนี้มันจะต้องเป็นคำพูดอะไรที่ชาญฉลาดมันจะเป็นความชาญฉลาดอย่างนึงแล้วเขาพยายามจะสอนไอ้เด็กพระเอกคนหนึ่งที่แบบว่าจะมาเป็น Gray Fox คนใหม่จะมาเป็นแบบว่า Guardian คนใหม่อะไรเงี้ยเขาก็สอนว่าการเป็นนักฆ่าต้องยิงที่หัวและยิงที่หัวใจเท่านั้นเพื่อให้เหยื่อสามารถตายได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไอ้เหี้ยแบบ ไอ้ยาสำหรับกูแบบไม่ต่างเหี้ยอะไรกับแบบว่าการทำข้าวผัดกะเพราต้องใส่หมูและมีใบกะเพราไอ้เหี้ยนึกออกเปล่ามันเด๋ออะ <laughs> มันเด๋ออะคือแบบไอ้เหี้ยแบบมันควรจะเป็นคำที่แบบชาญฉลาดมากสำหรับเขาแต่เขาต้องการให้มันฟังดูแบบเท่ๆแบบว่าฟังดูแบบเป็นบทของโอ้โหเหี้ยนี่เขาคือผู้เชี่ยวชาญในการเป็นนักฆ่าแต่นึกนึกสภาพน้องเนอะว่ามาพูดเรื่องอะไรแบบเนี้ย <laughs> การเป็นนักฆ่าแกต้องเล็งที่หัวหรือไม่ก็ที่หัวใจเพื่อทำให้เหยื่อสามารถตายได้อย่างรวดเร็วและไม่ทรมานมากที่สุดไอ้เหี้ยแบบไอ้ไอ้สัตว์และบทในเรื่องนะครับพี่เห็นความพยายามในการทำให้มันขึ้นธรรมชาติมากขึ้นเลยนะด้วยการที่ตัวละครมักจะกินน้ำแต่เข้าใจว่าสิงห์น่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักหรือ <laughs> เข้าใจได้แหละเออแบบว่าแดกน้ำสิงห์บ้างแดกน้ำอัดลมสิงห์บ้างแดกอะไรบ้างนะมันเป๊ปซี่บ้างอะไรบ้างเขาพยายามจะให้ตัวละครกินอาหารไปด้วยกินน้ำไปด้วยพูดไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความพยายามอะไรแบบนั้นอยู่นะแต่ด้วยความที่บทพูดมันทื่อมากๆมันเหมือนภาษาเขียนมากกว่าภาษาพูดอะความรู้สึกคือนั่งดูใครสักคนแม่งท่องบทให้มึงฟังอะมันก็เลยจะจักกะจี้มากๆนะครับเอ่อแล้วก็อีกอย่างนึงหนังเรื่องนี้นะแอคชั่นซีนแอคชั่นทั้งหลายแหละด้วยความที่เออมันไอการแสดงก็ไม่นั่นและบทก็ผิวเผินและซีนแอคชั่นก็โอ้โหซีนแอคชั่นมีอยู่สองอย่างเลยนะฮะไม่ตัดเยอะๆกล้องส่ายก็ slow motion มีสองอย่างเลยเราอยู่ในยุคที่แอคชั่นแม่งต่อเนื่องเคลียร์ชัดเจนไม่ปวดหัวนึกออกว่าเราอยู่ในยุคนี้แล้วอ่ะที่หนังแต่ละเรื่องเวลาเขาทำแอคชั่นออกมานี่เขาไม่เขาไม่มานั่งหลบกันแล้วนึกออกป่ะจริงๆสมัยก่อนของไทยแล้วก็มีน้องกลับไปดูพวกองค์บากกลับไปดูพวกอะไรพวกนั้นนะฮะชัดเจนเคลียร์ไม่ปวดหัวตลกด้วยสนุกด้วยตื่นเต้นด้วยนะครับแอคชั่นเรื่องนี้มันโอ้โหไอสัตว์แม่งตัดแล้วตัดอีกไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหมองไม่เห็นตะกี้เขาทำเหี้ยกันอะไรกันวะอีกอย่างหนึ่งเขาถ่ายเบลอข้างหลังเยอะๆกูเข้าใจได้ถ้าเกิดเออมันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็น close up แล้วเบลอหลังเออกูเข้าใจได้แต่นี่คือมันเหมือนกับถือ handheld และ close up ทั้งเรื่องอะ แล้วแม่งมันมันการต่อสู้มันการอะไรมันไม่เคยเคลียร์พอมันไม่เคยเคลียร์ปุ๊บน้องสังเกตดูการเห็นกางเกงตัวละครเป็นเหี้ยอะไรที่แปลกประหลาดมากเอ้าไอสัตว์ใส่กางเกงด้วยเหรอนึกออกปะแล้วมันก็เลยดูเป็นหนังที่ราคาถูกมากนะครับมันจะดูเหมือนกับพวกมิวสิกวิดีโอหรืออะไรสักอย่างนะครับมันไม่ค่อยมีความ cinematic เท่าไหร่นะอย่างเช่นมันจะมีซีนของ The Broker นะครับที่เขาเป็นเหมือนเจ้าร้านขายของเก่าหรือสักอย่างเซ็ตเกือบตายกูเห็นแม่งเซ็ตเกือบตาย เซ็ตของเก่าเหี้ยอะไรสุดท้ายแม่งถ่ายแค่นี้แล้วเบลอหลังน้องเนื้อปะ ตลกไหมมึงคิดว่าตลกปะเนี่ยหนังไทยเป็นอย่างนี้กันเยอะนะครับหนังไทยเป็นอย่างนี้กันเยอะมากเรื่องของบทเนี่ยคือมันแทบจะไม่มี character เลยนะฮะมันจะมีแหละ character แต่เรา เขาเปิดเรื่องมาเขาแทบจะไม่ให้เรารู้จักเลยว่าเขาคือใครเขามีความอะไรมี flaw ไหมนึกออกไหมมีมีข้อเสียคือนิสัยอะไรเป็นยังไงน้องเนื้อปะ นิสัยตัวละครเขาเปิดมาด้วยพี่เต๋าเก่งเล่นเป็น Grey Fox เป็นชื่อฉายาเขานะฮะเราแทบไม่รู้จักอะไรเขาเลยนึกสภาพว่าแม่งประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงของการแม่งดูคนพร่ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่ากูความรู้สึกกูอย่างนี้เลยพร่ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบพร่ำกันแบบว่าแกนี่เหรอมันคือ Grey Fox ในตำนานฉันรู้จักแกดีเจ้า Grey Fox แกจะให้นักฆ่าของพวกแกมาฆ่าฉันได้อย่างไรฉันอยู่ที่นี่ไม่มีใครมาฆ่าฉันทั้งนั้น ฉันไม่กลัวหรอกพวกเหล่านักฆ่าของแกนึกว่าเหี้ยมึงแบบไอ้สัตว์มึงแบบมึงท่องเหี้ยอะไรกันเดี๋ยวนึกออกไหมมันท่องเหี้ยอะไรกันแล้วมันก็จะมีตัวละครที่เป็นตัวเอกพระเอกโผล่ขึ้นมาสักประมาณสามสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรแบบนั้นนะนะ ก็คือเป็นตัวที่จะเข้ามาแทนพี่เต๋าเพราะว่าพี่เต๋าเหมือนกับถูกฆ่าเหี้ยสักอย่างกูก็เอองงมากเรื่องการตายไม่ตายอะไรพวกเนี้ย ประเด็นคือตอนหลังๆมันจะมีแหวน ที่ใส่แล้วสามารถชุบชีวิตได้พูดอย่างนี้เลย Immortal น้อง แหวนอมตะแย่งหินกันเออมันเป็นหนังเนาะมันเป็นหนังที่แย่งก้อนหินกันน่ะแล้วก้อนหินนี้สามารถเอามาทำให้คนที่สวมใส่เอามาทำเป็นแหวนแล้วก็อมตะได้แล้วก็ตอนหลังพระเอกแม่งก็อมตะแล้วก็เอาไปใส่แหวนให้นางเอกนะ จริงๆมันจะมีคนอื่นตายไปด้วยเหมือนกันนะมึงไม่เอาไปใส่ให้เขาหมดเลย <laughs> มึงไม่เอาไปใส่ให้เขาหมดเลยเฮียอ๋อแหวนมันหมดแล้วมันมันชุบคนได้แค่นี้ไอ้เฮียเออช่างแม่งเลยเอาเป็นว่ามันจะมีแหวนมันจะแย่งของกันแล้วมันก็จะมีแหวนที่ทำให้อมตะอะไรเงี้ยพี่ชอบอยู่ซีนนึงพี่ว่ามันก็โอเคนะก็คือมันจะเป็นซีนที่พระเอกแม่งถูกแทงแบบทะลุตัวไปอะแล้วพระเอกแม่งก็ลุกขึ้นมาอธิบายว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้แหวนเนี่ยมันสามารถชุบชีวิตได้นะถ้าเกิดฉันใส่แล้วทั้งๆที่ดาบแม่งแทงตัวอยู่อะไรเงี้ยพี่ว่าเป็นการเล่าอะไรที่สนุกดีแต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยพี่รู้สึกว่าเหมือนกับเขาถูกแคสมาเพราะว่าเขาสามารถโวกเวกโวยวายได้อะกูรู้สึกงี้เลย <laughs> เหตุผลที่พระเอกคนนี้โดนแคสมาไหนลองกรีดดิว้าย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  กูเห็นแล้วพระเอกแม่งไอ้เหี้ยทั้งเรื่องคือจะเป็นแบบแนวนี้เขาจะทำ เขาเป็นคนที่แหกปากดัง แล้วก็สนุกดีน้องนึกออก <laughs> มันก็เลยถูกเขาก็เลยถูกแคสมาเพราะว่าเขาแหกปากดังแล้วเขานั้นสนุกดีมันเป็นเรื่องราวของไอ้ผู้ชายคนนี้ต้องมาถูกฝึกโดยเหล่าเด็กพวกนี้เอาจริงกูแอบงงเหมือนกันแบบว่าน้องนึกสภาพนะ ไอ้ตัวไอ้ตัวพระเอกเนี่ยตัวผู้ชายที่เป็นคนดูแลไอ้อี แบบเป็นเหมือนน้องความรู้สึกกูเลยนะมันเหมือนพ่อเรานะ <laughs> มันมันเหมือนพ่อเราอะเนาะ แบบพระเอกแม่งเหมือนพ่อเราอะแล้วเป็นเป็นผู้ชายคนเดียวที่จะมาคุมแบบเรานักฆ่าของเขาด้วยป่ะแล้วนักฆ่านี่แม่งก็ไอ้เหี้ยกูไม่อยากพูดเลยเอาเป็นว่า prostitute นะ <laughs> ไอ้นักฆ่าผู้หญิงเหล่าเนี้ยก็เหมือนเป็นแบบเนี้ยแล้วนึกว่าไอ้เหี้ยแล้วกูมีความรู้สึกอย่างหนึ่งทำไมมันถึงมีความจำเป็น ให้น้องๆผู้หญิงที่เก่งในการฆ่าคนเหล่าเนี้ย ต้องมาฝึก พ่อเราทำไมน้องนึกว่ามึงเก็ตไหมมึงเก็ตไหมทำไมต้องให้กะหรี่มาฝึกพ่อเรา <laughs> กูกูขอโทษด้วย <laughs> กูขอโทษไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยสมองกูสมองกูไม่โอเคเลยอันนี้แบบเป็นน้องไปเทียบ analogy เอาเองแล้วกันพ่อเรามันควรจะเป็นคนเก่งถูกไหมน้องเป็นคนเก่งที่สามารถสอนว่าเฮ้ยลูกค้าต้องการแบบนี้ไปดูแลเขาแบบนี้ไปอะไรแบบนี้เป็นคนสอนนะนะได้ปะแต่เรื่องนี้มันกลับกันแบบช่วงกลางเรื่องทั้งเรื่องเลยแบบมึงต้องให้เราเด็กๆผู้หญิงพวกเนี้ยมาสอนนี่ผู้ชายคนเนี้ยกูก็จะมีความงงว่าสอนไปเพื่อเหี้ยอะไรวะเพราะอะไรรู้ปะเพราะเป้าหมายของไอ้ผู้ชายเนี่ยมันไม่ต้องไปฆ่าคนนะน้องมันแค่ดูแลเฉยๆบ้างสอนมาเพื่อให้ดูแลกูหรืออะไรเงี้ย <laughs> กูเออกูก็งงๆเหมือนกันเอาจริงมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาคิดขึ้นมานะแบบสอนมาเอ้ยให้มึงเก่งมึงเก่งแล้วมึงก็จะได้มาดูแลกูแต่ว่าเวลารับงานไปจ้างค่าคนเนี่ยก็ให้ผู้หญิงไปเชื่อป่ะเออกูงงๆ <laughs> เอาเอาว่าน้องอย่าไปคิดที่อะไรมากเลยพี่เข้าใจได้นะว่าเขาจะมาแบบ มีความแบบติดตลกมีความแบบว่าเป็นเหมือนบีหนังหนังบีนิดนึง Kick-Ass อะไรพวกนั้นนะน้องดิบๆอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้เลยอะแล้วก็การแสดงไร้ความธรรมชาติมากพี่สังเกตได้เลยว่าช่วงท้ายๆเนี่ยคนเริ่มหัวเราะกับมันมากขึ้นนะช่วงแรกแบบรู้สึกว่าน่าเบื่อมากท้ายๆคนจะเริ่มหัวเราะกับมันมากขึ้นด้วยความที่เริ่มธรรมชาติอะน้องเนอะป่ะมันเริ่มมีความแบบมึงทำเหี้ยอะไรของมึงมึงเป็นอะไรของมึงอะมึงนี่มันช่างปัญญาอ่อนจริงๆอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ขำขึ้นน้องด้วยความที่มันเริ่มมีความธรรมชาติแล้วอะแต่ตอนแรกมันโห เหี้ยแม่ง เด๋อมาก <laughs> นั่นแหละครับอีกอย่างหนึ่งเพลงพี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเพลงอะไรก็ไม่รู้ช่วงแรกๆก็โอเคนะมีเพลงที่เป็นญี่ปุ่นอะไรสักอย่างแวบแวบช่วงประมาณซีนแรกๆอ่ะแล้วหลังๆเหมือนเป็นเพลง พี่พี่ไม่เข้า เพลงมันเพลงมันเนี่ยเด๋ออีกแล้ว <laughs> เพลงประกอบเด๋ออะมันเพลงมันค่อนข้างเด๋ออะจริงๆมันคล้ายๆนั่นแหละปลาวาฬนะน้องไอ้คล้ายๆตอนไอ้คืนหมีฆ่าตอนนั้นเลยมีวาฬตัวหนึ่งว่ายน้ำมาไอ้เหี้ยมันตอนนั้นเลยสัตว์เพลงมันเด๋อๆอะปกติแล้วเวลามันใส่เพลงกับซีนแอคชั่นที่มันเลือดสาดหรืออะไรงี้พี่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่น่าตื่นเต้นเนาะเป็นอะไรที่แบบต้อง iconic ถูกไหมจริงๆหนังหลายเรื่องทำกันเยอะแต่เรื่องนี้ทำไมทำแล้วมัน มันเด๋อจังวะเรื่องของความรุนแรงก็โอเคนะแต่พี่พี่คิดว่าการนำเสนอซีนแอคชั่นแบบ slow motion เอออย่างหนึ่งเขาใช้การ์ตูนด้วยกลายเป็นว่านึกสภาพน้องมันจะมีช่วงแบบฟันไปฟันมาแล้วอยู่ดีตัดไปเป็นการ์ตูนแบบพี่เข้าใจได้พอตัดไปเป็นการ์ตูนปุ๊บแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือมึงจะเห็นว่าไอสัตว์การ์ตูนสู้กันมันกว่าคิวบูสู้กันมันกว่าพอตัดกลับมาที่คนเฮ้ยชิบหายน้องเนอะป่ะพอตัดกลับมาที่คนปุ๊บไอสัตว์ซีนต่อสู้เฮยมากแล้วตัดกลับไปที่การ์ตูนปุ๊บคิวบูของการ์ตูนนะอันนี้พี่ได้พูดถึงคุณภาพนะครับพูดถึงแค่คิวบูแบบวิธีการฟันไปฟันมาแบบวิธีรับอะไรเงี้ยในการ์ตูนมันดูสนุกมากถูกป่ะ มันดูแล้วทำไมในหนังมันถึงดูสนุกน้อยกว่าถูกไหมนั่นแหละครับพี่ก็ขอให้คะแนน เรื่อง Kitty the Killer ที่อ่า สามคะแนนนะครับ เอาจริงพี่ว่าลีทองคำแกสามารถเป็นแบบผู้กำกับประมาณพวกโรเบิร์ต โรดริเกซหรือว่าอีไลโรสหรืออะไรแบบนั้นได้นะครับก็คือแบบคนทำหนังเหมือนหนังบีหรือว่าหนังทุนต่ำอะไรแบบเนี้ยที่แม่งยังดูบันเทิงอยู่ยังมีความสดใหม่ยังมีความอะไรอยู่ตอนเนี้ย แกมีแหละไอ้ความสดใหม่แต่ว่ามันต้องทำให้ work ด้วยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขอให้ลองกันต่อไปนะเอาใจช่วยนะแต่สุดท้ายแล้วบอกต้องพูดตามตรงนะว่าไม่ชอบเลยนะครับว่าไม่ชอบเลยมันดูเหมือนละครช่องเจ็ดมากๆโดยเฉพาะเรื่องการแสดงมันไม่ไหวเลยนะฮะแล้วก็บทพูดแล้วก็อะไรแบบมันเด๋อมากมันทื่อมากๆนะครับเราไปให้ความสำคัญกับไอ้พวกนี้หน่อยไหมอ่าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันจะมีคนดูไหมคิดว่าคงไม่มีคนดูอีกแหละด้วยความที่เขาจะบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันมีความเบียวพี่ก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้เบียวมันแปลว่าอะไรแต่กูอ่ะกูรู้สึกว่ามันเบี้ยวนะ มันเบี้ยวมากๆนะไอ้เหี้ยมันมันกูไม่รู้หรอกเบี้ยวเหี้ยอะไรอะแต่แม่งมันเบี้ยวชิบหายเลยสัตว์กูไปดูแล้วแม่งโลกเบี้ยวไอ้เหี้ยแม่งรู้สึกโลกเบี้ยวมากตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วนะครับมีหนังเยอะแยะมากมายที่มันเริ่มมาจากอะไรที่แบบบ้าๆบอๆคอแตกแล้วก็ไม่ make sense แล้วก็อะไรพี่ไม่ได้ต้องการความ make sense แต่พี่ต้องการให้งานกำกับต้องการให้การนำเสนอมันค่อนข้างจะมีความ intentional นะครับคือถ้าเกิดเราไปดูพวกหนังสไตล์เนี่ยไอ้หนังแบบว่าที่เน้นความบันเทิงเน้นความอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีความ intentional และมีวิธีเล่าที่สนุกสดใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครคิดเห็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ